เอยโยเซิร์ฟสวัสดีทุกท่านครับอยู่ผม BBQ Gamer นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Overwatch 2 นะครับผม และผมเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย ลูซิโอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย support นะ มันจะมีการกด shift เนี่ย สลับเป็น heal ในวงนะครับผม ให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมกับอีกทีหนึ่งสีเขียวตรงกลางหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม speed นะฮะ นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เจออะไรยิงรัวเลย ก็เพิ่งฝึกเล่นอยู่นะฮะตอนนี้นะ อันนี้มันโหมดอะไรวะ โหมดยึดฐานเหรอครับ อุ้ย โอ้โห ทีเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ย มันโกงไปเปล่าเนี่ย ใช้ธนูทีเดียวตายเลย โอ้โห โคตรโกงอะฮะ แบบสลับสายได้นะ ระวังความเร็ว damage นะฮะ โอ้โห แล้วก็เพิ่มเลือด โอ้ดูดิ เพื่อนเราโดนยิงทีเดียวตาย โอ้มันโหดเกินอะมันโหดเกินฮะตัวธนูโคตร OP ว่ะ ไปครับเอาใหม่ เพื่อนเราบุกไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห นี่ทำไมมันยืนอยู่นิ่งเนี่ย บุกไม่ได้นะครับ โดนฝั่งมันยึดตลอด ยึดหมดแล้วอะไปไหนแล้ววะ โอ้ ซับซับซับจำไว้ว่าเราเป็นสายซับ เราต้องตามเพื่อน <laughs> ห้าวไว้หน่อยครับ โอ้ฝั่งมันนำไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว 90 นะฮะ น่าจะสู้ยากอยู่ โอเค เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็จะชินโอเค ยึดครองได้ครับ บุกเลยเหรอ ติด speed ไปแล้ว ตาย ฮิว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  เพื่อนเราบุกแล้ว มันหายไปไหน โอ้มังกรมาจากไหนวะ เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้โหปืนระเบิดนี่เอง <laughs> ตายแบบงงๆ
Time for a remix.
เพื่อนเรามันห้าวเกินอ่ะแต่ละตัว บุกไปฝั่งตรงข้ามหมดเลยอ่ะ <laughs> โอเค เอาใหม่ครับ
Heel to this beat.
มา เอ้าไปไหน เฮ้ยฝั่งนี้โดนอีกแล้ว
Pick it up, pick it up.
จะตายแล้ว เรียบร้อย
Beat drop.
มาฮิวให้เพื่อนก่อนนะ ฮิวโอ้โหกด ultimate ไม่ทันครับ ไอตัวบ้านี้แม่งเดินลุยอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยฝั่งเรา99แล้วนี่หว่า เพื่อนไม่ได้ยึดจุดครับน่าจะแพ้แล้ว
That was just a sound check.
ไปยึดจุดก่อน ด่วนๆโอ้หมดเวลาฮะ <laughs> หมดเวลา99% แล้วอ่ะโอ้โหนิดเดียวเองนะฮะ ไม่เป็นไรครับ จบรอบแรกแพ้ไปเฉียดฉิวครับตอนแรกเขานำก่อนนะเขาบุกมายับเลยแล้วก็ทีมเรานำ กลับมานำได้นะครับปืนก็สามารถเพิ่ม damage ได้นะครับกด E เนี่ยเพิ่ม damage ให้กับปืนของเรานะกระสุนแรงขึ้นแล้วก็การ heal ต่างๆการวิ่งเร็วก็จะไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับที่ขวาก็จะเป็นการยิงแล้วก็ดีดศัตรูให้ถอยหลังออกไปนะครับผมเป็นการ knock back นั่นเองนะไปครับเราบวก speed ไปก่อน มันเหมือนกับเป็นออร่าให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ไปเราต้องไป support เพื่อนนะ
This beat will heal you up.
โอ้
Crank up the game.
โอ้ย
These healing waves.
เจ็บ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 
This is my favorite part. Get lost.
โอ้มันเก็บเลือด เรียบร้อย โอ้เกือบ
Match this BPM.
อุ้ย โอ้โห มันใช้อะไรเนี่ยดาวกระจายเหรอ โอ้ เป็นนินจานี่เอง
This music stops for no one.
ยังยื่นไม่ได้ฮะ โอ้เพื่อนตายจะหมดแล้ว
I feel this in my bones. <laughs> You want that louder? Let's get loud. Bang on.
น็อกแบ็กมันไป เพื่อนมายึดกันหน่อยดิ ต้องเข้ามาในเนี่ยในจุดเนี้ยฮะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่นับ
Switching tracks.
เปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะครับ โอ้สีแดง ได้70แล้ว ต้องไปเอากลับมา
This is an uphill fight. Careful. Get lost. Louder this time.
ไอตัวนี้แม่งกระโดดตีลังกายิงไม่โดนเลย โอเคเอาใหม่ครับ
You know, it's not always gonna be a top hit. Oh, that's not right.
โอ้หายตัวมาถึงฐานแล้วฮะ <laughs> ไม่เห็นมันอะ
Time for a remix.
ไปไหนแล้วไม่รู้ น่าจะไปตลบหลังพวกเราฮะนั่นไงนั่นไง
Enemy spotted. This beat will heal you up. Amp up this beat. I'm under attack.
สวย โอ้โห โดนอะไรไปเนี่ย โดนมันสับเหรอ เรียบร้อยครับแพ้อีกแล้ว โอ้ยึดจุดนี้เล่นยากว่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ถึงเนี่ยเรียบร้อยครับผมไอเรามันก็เป็นแค่สาย support ไง เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ มาครับเล่นกันอีกสักเกมดีกว่านะฮะลูซิโอตัวเดิมนะ ตัวนี้มันไต่กำแพงได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะฮะว่ามันไต่ ได้
Let's see what these can do.
โอ้นี่ไง เฮ้ยวิ่งไต่กำแพงอย่างเจ๋งอะไต่กำแพงแล้วก็ฮิวโอ้โหวิ่งรอบเลยผมเพิ่งรู้นะฮะนี่มันวิ่งได้ไม่จำกัดเลยด้วยเพื่อนเรางงดิเพื่อนเรางงดิ <laughs> Let's go man อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
Get into this groove. Oh, you want to hear this?
เรียบร้อย
Back on.
เดี๋ยว
Yeah. Move it.
ยิงมันโอเคสวยครับ มาเพื่อน ไป ติดในตรัสมาแล้ว โอเค ยึดจุดก่อนยึดจุดก่อน
Cure for all the tales.
ใส่กำแพงแล้วใส่กำแพงแล้ว
Oh, can't beat this feeling.
ยึดก่อนฮะ อยู่ในจุดเอาไว้เพื่อน เดี๋ยวก็จะได้เป็นของเรา โอเค เฮ้ยรถดับเพลิงอะไรวะ สวย
Mic drop. I offer something more.
นะครับ เฮ้ย ขึ้นรถดับเพลิงว่ะ โอเค สวยคิวได้อีกตัวนึงแล้ว นี่ มาดิครับ ก็มาดิครับ
Reforming you. Louder this time.
จัดไปพวก ไปไหน เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่ง
Look at us go.
ไปรถดับเพลิงของเรา
This is my favorite part.
มันอยู่ตรงไหน ตายไปแล้ว สวยฮิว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 กระจายฮิวกระจาย
Speed it up, everyone.
โอเค คิวได้อีกแล้วครับ มา เอาบีดเป็นไอ้นี่ก่อน ฮิวก่อนฮะ สวย เริ่มเข้ามือเริ่มเข้ามือ มา อุ้ย สวย ถอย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  knockback มันไป มาดิครับ ไปไหนละ เรียบร้อย ไต่กำแพงมา สวย ไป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  ถอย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  โอเคชนะครับผมเกมนี้ <laughs> พอเริ่มรู้จับทางฮีโร่ของเราได้นะฮะมันก็เล่นแบบเพลินๆมากยิ่งขึ้นไงเล่นเข้าใจมากยิ่งขึ้นเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคสาย support ของเราก็ kill ไปได้หลายตัวอยู่นะครับเฮ้ยแล้วเพื่อนเราได้ MVP ว่ะโอ้โหเล็งหัวแบบเน้นๆครับ เล็งหัวแบบเน้นๆ ตัวนี้ยิงแรงจริงนะเป็นตัวเริ่มเกมที่ตอนเราฝึกด้วยนะครับของเราก็ลูซิโอไปดีครับช่วย speed boost ไป6 heal 2,000 กว่านะครับ kill ไปได้14 ตัวโอเคก็ถือว่าไม่เลวสำหรับสาย support ลูซิโอตัวนี้นะครับสามารถ heal ให้กับเราเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีการ boost damage ให้กับตัวเราด้วยนะครับ heal แรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ยิงแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ultimate ก็จะเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดในขอบเขต skill นั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวเราเนี่ยสามารถปีนไต่กำแพงไปยิงศัตรูหรือว่าหลบหนีได้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมันจับทิศทางการเคลื่อนที่ของเราได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย